ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เราจะให้ดูความปุ๊กปิ๊กของ Chanel น่ารักมาก Chanel ชิ้นแรกของฉัน คือไปซื้อ cosmetic Chanel cosmetic มา ก็จะได้โบนี้ ปึ๊บ เราจะแกะกัน คือน้องน่ารักมาก น่ารักอะไรขนาดนี้ น่ารักจริงๆนะ ปึ๊บ แล้วเราก็จะได้โบ Chanel ด้วย อันนี้ก็จะเป็นแป้งพัฟ Chanel เลอค่ามากค่ะทุกคน อันนี้เป็นที่ถุงใส่ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ เกดซื้อมาเป็นเบอร์ N10 แล้วก็ข้างในก็จะมีอย่างนี้ อุ๊ย เป็นตัวปลอม ตกแหละ ตกแหละทุกคน แล้วก็ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กัน เราก็จะปาดไปฟึบ ฟึบ แป้งตอนแรกคิดว่าจะแข็งๆอะ แต่คือมันนุ่มมาก หอมมาก เนื้อแป้งเหมือนสกินแคร์เลยอะ กลิ่นคือแบบดีมาก ทุกคน มันเข้าใจป่ะเวลา feel แบบว่าหยิบแป้งขึ้นมาเติมอะแล้วก็หยิบ Chanel ฟึบ <laughs> มันก็จะแบบว่าดูแพงนิดนึง แล้วถุงก็จะเป็นถุงน่ารักอย่างนี้เลย